絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok จี จี วกวัทีวีเองนะครับผม
たまには私の方からキリトさんを冒険に誘ってみようかな。
เฮ้ยซิลิก้านับจนภัยปากขยับแล้วว่า แต่เอออักษรยังเหมือนเดิมอยู่เลยนี่หว่า สรุปมึงแก้เกมมึงจริงไหมแน่ฮัลโหล อ่ะเอ็มโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับกิติก็สุริกายยิงกูทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางผมก็ได้ทำการเปิดตู้ของตู้เซตนักผจญภัยนะครับหรือหรือว่าตู้อเวนเจอร์เนาะก็ผมไม่แน่ใจว่าผมเปิด step ที่ไหนสามไม่ก็สี่นะครับผมเนาะที่แน่ part ล่าสุดที่ผมเปิดเพราะว่าเห็นพี่เต้กับท่านโต้ขอเปิดได้ ability แบบพร้อมกันสองคนเลยนะครับผมเนาะพี่เต้แกก็เปิดได้ครบทั้งอาร์เซนาแล้วก็ไลล่าใช่ไหมส่วนท่านโต้เปิดแบบอ่า event ticket ใบเดียวได้ ability ไลล่ามาส่วนส่วนสำหรับผมคือแบบไอ้เหี้ยมีมีแค่ซิลิก้าตัวเดียวนะครับเรียกว่าพี่เต้คือปิดตู้เลยมั้งเนี่ยได้ทั้ง จี จี โอ ซิลิก้านะครับแล้วก็ ability สองใบสงสัยดวงพี่แกมากับตู้นี้จริงๆว่ะไอ้ตู้นักผจญภัยนะครับผมเนาะโอเคก็ฝากรับชมด้วยละกันสำหรับ part ที่ ยี่สิบ เนาะก็ใครยังไม่ดูฝากรับชมด้วยละกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดประการใดลิ้นพันหายใจดังกราบขออภัยหรือว่าเสียงแหบขออภัยด้วยละกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จสดๆร้อนๆเลยก็อาจจะมีเสียงแหบหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคก็วันนี้นะครับผมทางผมก็จะมา เปิดกาชาตู้หนึ่งหน่อยละกันนะครับผมเนาะคือผมรู้ว่าโอเคตู้เนี้ยมันเป็นตู้ดักแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมี ability ใหม่ก็คือเป็นชีนอนชุด จี จี โอ Variant Showdown นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตู้นี้กันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามานั่งส่องอัปเดตกันก่อนเลยละกันนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างซึ่งได้ข่าวว่าอัปเดต patch เนี้ยถือว่าอัปเดตใหญ่เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันอัปเดตหลายอย่างเช่นหน้า ยู ไอ ระบบแต่งตัว นะครับผมเริ่มถึงที่จะมีอีเวนต์ใหม่คืออีเวนต์ Battle Royale นะซึ่งตอนนี้เขามีการปล่อยรูปภาพแล้ว ก็คือมีการมีการปล่อยในหน้าอีเวนต์แล้วนะครับว่าเออเดี๋ยวเราเนี้ยไม่แน่เสมอไปเดี๋ยวด่าน Battle Royale มาแน่นอนนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะอย่างแรกก่อนเลยคือตอนนี้มีภารกิจ challenge เข้าใหม่นะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่เล่นอย่าลืมไปเล่นกันด้วยละกันนะครับผมเนาะ ก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าอ่า challenge นี้ก็มีการแจกของฟรีนะครับผมก็มีการบอกอยู่ว่าเออให้ทำอะไรบ้างอะไรมานี้นะครับผมเนาะ อ่ามีการแจกการ์ดคิริโตะด้วยนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับคนที่แบบเออแบบไม่ทันการ์ดใบนี้อะไรมานี้ก็มีแจก ย้อนหลังด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงมีซิลิก้าด้วยนะ เออแล้วก็เขาแล้วก็เขาบอกแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำครบทุก mission ใช่ไหมเราก็จะได้สามร้อยเพชรเป็นค่าตอบแทนนะครับถือว่าเพชรแจกเยอะอยู่นะสำหรับภารกิจนี้นะครับแต่ว่าภารกิจก็ค่อนข้างยากระดับหนึ่งนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมเนาะ หน้า ยู ไอ นะครับผมมีการปรับใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอย่างก่อนเลยคืออ่ะเริ่มตั้งแต่ quest นะครับผมเนาะ สำหรับ quest นะครับผมเขาก็เขาก็จะแบ่งอยู่สามอย่างคือ story นะครับผมด่านรายวันและก็ challenge นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอย่างนะครับผมอ่ะเห็นไหมถ้าเป็นรูปถ้าเป็นไอคอนของคิโตะอาสนะนะผมจะเป็นด่าน story นะครับส่วนถ้าเป็นด่าน item ก็ผมก็คือเป็นด่านรายวันนะครับส่วนถ้าเป็นรูปไลล่าจังนะครับก็จะเป็น quest limited นะซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็มีด่านใหม่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคือเป็นด่านของพี่กรีนไอซึ่งใน challenge นะเขาบอกอยู่ว่าให้เราไปเล่นด่านนี้ซึ่งแน่นอนครับใครยังไม่เล่นอย่าลืมไปเล่นด้วยนะพอดีมันอัปเดตด่านใหม่ก็ถ้าเกิดเราเล่นก็น่าจะได้ ability โตใบแรกที่มันมาในเกมเลยนะครับผมเป็นเป็น ability แจกฟรีนะนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็อย่าลืมเล่นด้วยละกันนะครับผมเนาะ ต่อมาครับผม หน้าอีเวนต์ก็มีการปรับด้วยเช่นกันนะครับผมเนาะสำหรับอีเวนต์นะครับผมก็จะแบ่งอยู่สามอย่างคืออีเวนต์ธรรมดานะครับอีเวนต์ที่เป็น limited และ พี วี พี นะครับหรือว่า โหมด Battle Royale นะครับผมเนาะซึ่งประเด็นคือไอ้ตรงอีเวนต์ กับ Battle Limited มันไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องปัญหาใหญ่ครับปัญหาใหญ่ตรงตรงที่ว่า เฮ้ยมันมีการปล่อยไอคอน ด่าน Battle Royale มาแล้วว่ามึง เออมันมีการปล่อยด่านของ Battle Royale มาแล้วเว้ยซึ่ง ประเด็นคือแบบไม่รู้ว่าด่านมันจะมาตอนไหน นะครับผม อ่ะนี่นะ เอาเมื่อกี้คุณโกทักมาแป๊บหนึ่งนะ นี่คือหน้าตาด่านนะครับผมซึ่งตอนนี้ด่านยังไม่เปิดให้เล่นนะคือก็คือมีการปล่อยไอคอนรูปแล้วว่าโอเค ลักษณะไอคอนรูปด่าน Battle Royale ไปไงนะครับผมเนาะ อันนี้คือหน้าอีเวนต์นะครับ เกมก็โหลดช้าชิบหาย อ่าแล้วก็ลืมบอกนะครับว่าตอนนี้ Limited Battle ครั้งที่สามตอนนี้มาแล้วนะครับผมเป็นด่านของลุงซันต้านะครับผมเนาะก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะถ้าเกิดเป็นด่านปกติเราก็จะเจอบอสซันต้าส่วนถ้าเกิดเป็นด่านรายวันเราจะเจอเป็นมอน เอล โอ ตัวใหญ่ที่จะมีสีดำสีที่จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับผมเนาะก็ที่เรียกว่าด่านนี้คือยากเอาเรื่องอยู่นะโดยเฉพาะไอ้บอส เอล โอ เนี่ยแม่ง กวนตีที่ผ่านเลยนะครับผมเนาะบอสซันต้าก็สู้ยากมากๆคือสเกล คือสเกลพลังคือคนละระดับในในด่านที่เคยสู้ครั้งแรกเลยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคก็อย่าลืมไปเล่นด้วยละกันแล้วก็ใช่มีการปรับใหม่ด้วยนะนี่มีการ ใส่เครื่องหมายงงด้วย อ่าก็ ไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยเกมค้าง โอเคกลับมาต่อครับเมื่อกี้เกมบั๊กแดกครับเมื่อกี้ผมกดหน้าเครื่องหมายเงินตอนแรกจะดูว่ามันคืออะไรนะครับผมจริงๆมันเหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนเป็นการแนะนำการเล่นมากกว่าว่าเออการเล่นมันเป็นยังไงเอาจริงๆมันไม่ต้องออกมาก็ได้นะไอ้ไอ้เครื่องหมายงงเพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับประเด็นคือปกติถ้าเกิดกดเครื่องหมายงงใช่ไหมมันจะมีกดปุ่มออกแต่อยู่ดี เกมเกิดอะไรก็ไม่รู้พอกดปุ๊บแม่งขยายหน้าจอ คือปุ่มออกไม่มีครับไอ้เหี้ยเกมดี เกมดีที่หายคือแบบไอ้สัตว์อยู่ดีเกมบั๊กแม่งจากหน้าจอเล็กก็เป็นหน้าจอใหญ่ปุ่มออกก็ไม่มี เจริญแล้วกูเกมแม่งนี่นี่นี่ที่แบบอัดคลิปอยู่เลยนะยังจะจะยังจะหน้าด้านบั๊กอีกโอ้โหเกม โอ้ครบเครื่องจริงๆมึงเกมมึงเนี่ยอ่ะโอเคก็ลักษณะหน้าตาอีเวนต์และก็ quest ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดท้ายด้วย ไอเทมแต่งตัวครับผมอ่ะซึ่งหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าเออตอนเนี้ยมันมีไอเทมใหม่คือไอเทมเหรียญ A สีเทาซึ่งสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเหรียญ A สีเทามันทำอะไรได้เอาง่ายๆไอเหรียญ A ไอไอเจ้าเหรียญ A เนี่ยมันคือเหรียญเอาไว้ที่เป็นเอาอ่าเป็นไอเทมแต่งตัวตัวละครซึ่งวิธีการแรกง่ายๆผมให้เข้าไปที่ หน้าร้านค้าครับนี่ shop นะครับไป พอเข้าไปที่ shop
何と交換するか迷っちゃいますね。
อ่ะก็ อยู่ตรงนี้ครับผมนี่เห็นครับผู้ชมเห็นคำว่าเครื่องประดับไหมครับนี่
お買い物楽しみです。
ซึ่งอันนี้คือไอเทมที่เอาไว้เป็นไอเทมแต่งตัว นะเอาง่ายๆคือเครื่องประดับแหละผมจะพยายามอธิบายให้มันให้มันให้มันง่ายๆแต่ก็บางทีชอบบางทีตัวผมแบบพยายามอธิบายง่ายนะแต่แม่งทำไมเข้าใจยากจังวะนะครับผมเนาะซึ่งอยากจะบอกนะครับว่าบางไอเทมอาจจะใช้ราคาสูงหน่อยซึ่งสูงสุดที่ผมดูมาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับเหรียญที่ผมสังเกตส่วนมากนะน่าจะได้จากพวกอีเวนต์นะครับผมซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าอีเวนต์ใหม่ยังไม่มาเพราะว่า ยังไม่มีการอัปเดตกาชาใหม่ ที่กำลังจะมานะครับผมเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะว่ามันจะ drop ด่านไหนบ้างซึ่งผมคาดว่าน่าจะเหมือนกับพวก เพชรเหรียญเงิน blah blah ก็น่าจะมีแบบพวกอ่า login แจกใช่ไหมอาจจะมี login แจกแต่อาจจะได้มาจากอีเวนต์อีนั่นนู่นนี่ blah blah อะไรมานี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมเนาะก็อันนี้คือหน้าตาไอเทมนะครับผมเนาะต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกไอเทมนะครับผมเนาะทั้งตัวละครชายทั้งตัวละครหญิงสามารถใส่ได้ หมดทุกคนเลยนะแม้กระทั่งโบที่เป็นของผู้หญิงเนี่ย ผมลองใส่กับคิริโตะคิริโตะใส่ได้นะ เออเพราะฉะนั้นไอเทมทุกไอเทมที่เป็นเครื่องประดับนะครับไม่จำกัดตัวละครชายหญิงนะใส่ได้ทุกคนนะครับผมเนาะหลังจากที่เราแลกแล้วผมเชื่อว่าต่อมาทุกคนที่จะถามว่าแล้วถ้าเกิดผมจะแต่งตัวให้กับตัวละครตัวนั้นตัวตัวตัวนี้ทำไงครับง่ายๆครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่หน้าอัพเวลตัวละครครับอ่า นะครับเข้าเข้าหน้าที่เพิ่มเลเวลตัวละครนะครับ โอเคหลังจากที่เราเข้าที่หน้าเลเวลตัวละครผมก็ตามที่บอกเลือกตัวละครที่เราต้องการจะใส่เช่นผมจะเลือกคิริโตะ เอส โอ นะครับโอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมเข้ามา หน้าอัพเลเวลแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเห็นครับว่า custom ไหมครับมันจะเป็นรูปเสื้อท่านผู้ชมเห็นไหมให้กดคำว่า custom เลยปุ๊บ หลังจากที่เรากดไอคอนเสื้อนี้ไปนะครับผมเนาะตรงนี้แหละมันคือการแต่งตัว นะครับผมเนาะซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตอยู่นะครับว่ามันจะมีการบอกเลยนะว่าตัวละครตัวเนี้ย สามารถใส่ได้ถึงกี่ชิ้นเช่นมันบอกว่าเราสามารถใส่ได้ถึงสิบชิ้นนะครับผมก็คือใส่ได้ถึงสิบชิ้นเลยนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูนะครับอ่าเห็นไหมตอนที่บอกโบใส่ได้นะเว้ยนี่ ไม่จำกัดเพศนะครับใส่ได้ทุกคนนะครับบอกไว้ก่อน แต่ผมไม่ใส่หรอก มา นี่ครับผมปอกคอนะครับ เป็นไงหล่อเท่ปะล่ะ เออใส่ปืน นี่ยังไง ซึ่งผมเชื่อเป็นคนสงสัยนะครับว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อไอเทมเนี้ย มันสามารถใส่ได้ทุกตัวละครไหมซึ่งผมลองไปทำดูแล้วครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าไอเทมชิ้นเดียวเนี่ยสามารถใส่ได้ ทั้งตัวละครเลยนะครับก็คือก็คือบางคือส่วนมากที่ที่ที่ทุกคนส่วนมากที่คิดกันก็คืออ่าก็คือหนึ่งตัวละครเท่ากับหนึ่งชิ้นใช่ไหมแต่ความจริงแล้วไอเทมทุกชิ้นสามารถแต่งได้ทุกตัวละครเลยครับก็คืออย่างเช่นอ่าอย่างเช่นคิริโตะยูโจอาสนะอลิซเบธทุกคนจะมีปอกปืน ครบทุกคนครับก็คือไอเทมชิ้นเดียวสามารถแต่งได้ครบทุกคนเลยนะครับผมเนาะ อ่า แต่ว่าระบบสี skin ยังไม่มาใช่ไหม อ๋อนี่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 อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 เจอละเจอละเจอละนี่ไงระบบสี skin อ่าใช่ท่านผู้ชมแล้วก็ลืมบอกนะครับว่าอ่าเมื่อประมาณเช้านี้นะครับผมเนาะทางทีมงานมีการแจกสเปซเปลี่ยนสี skin แล้วนะเว้ยเออมีการแจกแล้วก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าสับไอเทมเนี้ยตอนแรกทีมงานตั้งใจว่าจะแจกในตอนลงทะเบียนเปิดเกมแต่เขาลืมแจก <laughs> จริงๆเขาลืมแจกไว้ท่านผู้ชมแล้วประเด็นคือมึงเพิ่งมาแจกตอนที่เครื่องประดับมาเนี่ยนะนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าสำหรับในการเปลี่ยนสี skin อาจจะใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสเปรย์ซึ่งเขาแจกประมาณหกสิบสเปรย์อ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยนสีชุดดูอ่ำอย่างเช่นผมจะเอาสีชุดสีขาวมา งอ เฮ้ยโคตรเท่ว่ะไอ้สัสเฮ้ย ดูดิ โคตรเท่ ว้าวเชียร์ขีโตชุดสีขาว เฮ้ย เฮียโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนคนอื่นบ้างดีกว่า
どなたをどうかしましょうか。
อ่าผมจะเอา เอาใครดีวะอ่าคิริโตะ ดีดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้เห็นทีโพส
どなたをどうかしましょうか。
เมื่อกี้เห็นทีโพสแป๊บนึงนะกูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อีกอ่า คุณโก ใจเย็น อ่ะ custom
おしゃれに着飾っ
เฮ้ยเปลี่ยนสีชุดได้ว่ะ อี จี โอ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกตัวละครน่ะจะเปลี่ยน สีได้สองสองสีมันก็คือสีแดงกับสีขาวนะท่านผู้ชม อ่ะเห็นไหมตอนที่บอก เห็นไหมทุกตัวละครใส่ได้เดียวกันเลยเห็นไหม เห็นไหมทุกตัวละครใส่ชิ้นได้เดียวกันเลยนะท่านผู้ชม เออใส่ซ้ำมันได้นะอาจจะผมลองเปลี่ยนยูโจเป็นเป็นชุดสีแดงอยู่ดิ มา ยึดเค เฮ้ย เฮียยีโจกูเปลี่ยนฝ่ายสักปล่อยเปลี่ยนเปลี่ยนฝ่ายแล้วฝ่ายสีน้ำเงินเป็นสีแดงเฮียโคตรเท่ว่ะ เฮีย อีโจกูโคตรเท่ เย็ดเป็ดโห
どなたを
ระบบสี skin มันดีตรงนี้อย่างนี้นี่เองสินะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งดีกว่า เย็ดเคโคตรเท่นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมไปเปลี่ยนสี skin ด้วยนะนะครับแต่ย้ำแต่ย้ำก่อนนะครับว่าทุกตัวละคร ตอนนี้เปลี่ยนได้แค่สองสีนะก็คือสีแดงกับสีขาวนะครับผมก็คือเอาง่ายๆมันคือเอาถามว่ามันว้าวไหมมันมันก็ว้าวนิดนึงอะแต่ว่าก็ถ้าผู้ชมลองจินตนาการดูมันมันเป็นแค่จากสีนั้นกลายเป็นสีนั้นนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งดีกว่า อาสึนะ เออ อาสึนะมันสีอะไร
おしゃれに着飾っちゃいましょう。
ขาวกับแดง <laughs> ผมผมลองผมลองขาวขาวล้วนดิ เออลองลองลองขาวล้วนดิขาวล้วนเป็นไงวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันชุดเซเชียนี่หว่า <laughs> เฮ้ยขาวล้วนนี่มันชุดอาร์เซนอลเซเชียเนี่ยนี่หว่า โอ้โห ไอ้เหี้ยสี่ชุดมึงใช่เลยอะอาร์เซนอลสเตเชีย <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โห โอเคก็ถือว่า ประมาณนี้แล้วกันสลับเปลี่ยนสี skin เฮ้ยผมผมชอบว่ะผมชอบว่ะแต่ปัญหาคือมันจะทำให้เกมอะไรกว่าเดิมไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ะอันนี้ก็ต้อง รอดูอีกทีเนาะว่าจะ ยังไง
何が
อ่ะแล้วก็ต่อมาก็ถึงเวลาที่เราจะได้เปิดกาชาปองสักทีหลังจากที่เราอัปเดตมานานแสนนานเลยนะครับผมเนาะชื่อตู้มีชื่อว่า Cherry Blossom Blossom Picnic นะครับก็คือเป็นตู้ rate up แหละซึ่งตอนแรกกะจะไม่เปิดแล้วแต่แต่แต่มันมี ability ใหม่คือเป็น ability ของ Shinon Variant Showdown ครับอ่าซึ่งตู้นี้น่าจะไม่ใช่ตู้ limited นะคือก็คือก็คือคาดว่าน่าจะเป็นตู้ธรรมดาเพราะฉะนั้นสำหรับ ability Shinon ตัวนี้ก็คาดว่านะถ้าเกิดเปิดถ้าเกิดเปิดตู้ธรรมดาตู้ไหนก็น่าจะได้เช่นกันนะครับผมเนาะมา อ่าในตู้นี้ก็ตามที่บอกมันคือตู้ rate up นะก็รู้สึกว่าจะเป็นตู้รวมธาตุน้ำนะครับผมเนาะอ่าซึนนะยูจีโอ เอาจริงถ้าเกิดตัวละครผมได้ผมอยากได้อาสนะเอลโออ่ะ <laughs> เออถ้าได้ก็ดีนะ เออจะได้ทำคลิปรีวิวตัวว่ะ มาผมผมขออ่าน ability ชินอน Variant ดิอ่ะชื่อการมีชื่อว่า Charge Put พลา Charge Shooter ใช่ไหม Charge Shooter นะครับผมเนาะความสามารถเมื่อโจมตีคู่ต่อสู้ติดสถานะแช่แข็งนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออภัยครับแป๊บนึงขอขออนุญาตเริ่มทีละอย่างนะชื่อการ์ด Charge Shooting นะครับนะความสามารถนะครับก็คือเมื่อชินอนเมื่อเมื่อเราทำการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผมเนาะก็จะทำให้ติดสถานะแช่แข็งอ๋อโอเคโอเคแล้วก็โอกาสติด critical บวกสี่สิบความเสียหาย critical สามสิบ เดี๋ยวนะ โอกาสติดคีสี่สิบแต่ความจริง damage คีประมาณสามสิบใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสติดคีประมาณหกสิบ damage เลยดิ เฮ้ยสี่สิบห้าสิบหกสิบเออใช่ใช่ส่วนสถานะนะครับผมมีการบวก เอส ที อาร์ นะครับห้าร้อยแล้วก็ ไอ เอ็น ที ห้าร้อยนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าการ์ดชินอนใบนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วเน้น critical damage นะครับแล้วก็ อ่าอะไรนะมีสถานะแช่แข็งด้วย นะครับเรียกว่าใครได้การ์ดใบนี้ไปคือน่าจะเหมาะกับตัวละครที่ติดสถานะแช่แข็งเช่นมีคิริโตะชุด จี จี โอ Cyberpunk ไม่ก็อีโจอัศวินไม่ก็อีโจนักดาบเนาะโอเคดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลยแล้วกันนะครับว่า เราจะได้อะไรไหมไป let's go ผม รอบเดียวพอนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้ตู้หน้าเพราะว่า อ่าวันศุกร์เนี้ยที่ที่ผมกำลังที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย มันจะเป็นวันที่ เขาจะมีการ live stream ประกาศตัวใหม่ อ่า นะแต่แต่ว่าคลิปนี้คือผมขอพูดก่อนเลยว่าเออมันมีอัปเดตอันนู้นนี่เพราะเพราะด้วยความที่ว่าเออมันมีกาชาใหม่ก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ขออัปเดตไปด้วยเลยละกันนะครับผมเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นเลยนะครับว่าเราจะได้ ป้ายอะไรนะครับ ที่แน่ผมรู้ว่าไอ้ตัวใหม่อ่ะน่าจะเป็นรีฟา และเชื่อเลยว่าเป็น limited แน่นอนอ่า It's Showtime มึงแย่เหรอ <laughs> เอาจริงๆว่าการเปิดสิบครั้งแล้วออกป้าย It's Showtime เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ดวงดีเสมอไปนะ บางทีมันพาดวง แย่อะ ดาบสีฟ้า standby เท่าไหร่ก่อน damage มึงอะ โอ้โหแหลกได้ใจจริงๆแหลกได้ใจจริงๆเลยกู ฟาด ปุ้ม หมื่นเจ็ด เกลือ เท่าไหร่วะ สองแสนปะ หรือสองล้าน โอเคเกลือครับผมเกลือเกลือ โอ้ได้ก็สองแสนนะมึง นี่นะครับ rate กาชา Variant Showdown อืม มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเกลืออยู่แล้ว ก็ตอนที่บอกตัวนี้เปิดขำๆอืม ไม่ได้ก็ช่างมันเว้ยแต่เอาจริง ability อยากได้นะ แต่ในเมื่อมันทำงี้ก็ โอ้มันทำได้แค่ช่างมันอย่างเดียวตอนนี้ โอ้แล้วแล้วไม่คิดจะออก เอส เอส อาร์ เลยเนาะ โอเค ก็ไอ้เคียออกคิริโตะวาเลียมซ้ำสองตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ จบคลิปกับเสียงรถไถแล้วนะครับผมเนาะโอเค ก็สำหรับกาชาตู้หลอกแดกก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ต้องบอกบอกก่อนนะ อย่าไปเปิดแบบบอกก่อนใครดูใครที่ดูคลิปนี้อย่าหาเปิดนะตู้เนี้ยนะครับ แนะนำว่าคนถ้าผู้ชมรอตู้ใหม่จะดีกว่านะนะผมแนะนำรอตู้ใหม่ดีกว่านะครับ โอเคท่านั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วเด้องั้น
力を探したいです。
ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะกันนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไปละก็คิดซะว่าคลิปนี้คือมาอัปเดตอะไรนิดหน่อยแล้วก็มาเปิดกาชาสักหนึ่งรอบแล้วกัน แต่แต่แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าตู้นี้ผมไม่ได้จริงจังไง ก็อาจจะเฉยๆละกันสำหรับตู้นี้นะครับ โอเคท่านั้นก็ไปละ See you again next time goodbye ผมบ๊ายบายครับ see you ว่าผมไปครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくないよ。